แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด
ใครจะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู่เจ้ายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดง่ายดอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสอง
พันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรม คำสั่งสอนพุทธองค์ทรงตรัสทุกสิ่งที่แน่นอนพระนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ พุทโธสัพพัญ ญุตญาโน ธัมโม โล โก ตาโล วาโล สังโฆ มาคา ภาราโท จัง อินเย ตังราตนาตยัง เอ ตัสสะ นุภา เว นัง สัมมา โตคา อุปันดาวัง อันตรายา จานาสันโต สัมบาโส ทิ ภาวันตุโน
อ่า
ค่ะแต่มันหนักหน่อย
ฮะต้องมือหนักเหรอคะ
มันหนัก
อืม
อ๋อมันหนักโอเค
มันต้องใช้แรงหน่อย
ใช้แรงแล้วเวลาเปิดต้องเปิดให้สุดกลัวมันหล่นมาถูกหัว
ใช่
เพราะมันเคยแก้มาแล้วครั้งหนึ่งข้างโน้นนะ
อืม
ข้างโน้นหรือข้างนี้ไม่รู้ค่ะ
อ่า เอาไม่เอาตะกร้านั่นอีก เอาคนละ
ตะกร้าเหลือหนึ่งแล้วค่ะ
คนละมือไหม อ่า
เหลือแค่ย่ามเดียว
อ่า เออเอามาด้วยลืมแล้วทีแรกเลย เอาวางแล้วก็ลืม ลืมอะไรก็ไม่ว่าอย่าลืมสติก็แล้วกัน เห็นไหม
อย่าลืมสตังค์ด้วยนะคะ
เออของโยมก็ลืมอะไรก็ไม่ว่าอย่าลืมสตังก็แล้วกัน
อย่าลืมสติต้องแล้วก็มี
<laughs> อ้าวกล้วยน้ำว้ามาอีกแล้ว
มีผลไม้แอลมอนด์ตระกูลมะนาวเลย
เออ อ๋อแล้วมันลากินกินไงอ่ะ
ฝาน
กินทั้ง
ฝานใส่น้ำร้อน
อ๋อไม่ใช่กินทั้งเปลือกนะ
ครับ คล้ายๆมะนาวอย่างนั้นนะครับ
อ๋อใช้แทนมะนาวเขาเรียกอะไรนะ
เรียกแอลมอนด์ใช่ไหมครับ
แอลมอนด์เหรอ อื
ครับ เป็น
ม
มี จะใส่บาตรครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาจากไหนอะแอลมอนด์อะไรเนี่ย
ซื้อซื้อมาครับ
อ๋อมันมีขายเหรอ
ครับ
เอ้ลูกมันใหญ่กว่ามะนาวอีกเนาะ
มันทานยังไงเหมือนมะนาวเหรอคะ
ครับ
คล้ายๆมะนาวรสชาติเหมือนมะนาวใช่ไหมน่าจะวิตามินซีสูงเนาะ
ครับครับ ขออนุญาต
เออ
เนี่ยไม่ปลูกยังไม่ได้ทานยังไม่ได้เปิดตลาด
วางวางเลย ของอาตมาก็เดี๋ยวนะ ย่ามมันอยู่นู่นเดี๋ยว
อ๋อครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอย่ามว่างก่อนว่างยังย่าม
มากแล้วค่ะ
จะเอามาใส่ตรงนี้ อ่า อ่า
มีกล้วยมาสองหวีแล้วสุกหมดแล้ว
เอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อมา
อ๋อได้ได้
ที่นี่ก็มีเยอะอย่าง
อื
ลูกอมน้ำผึ้งมาแล้วนะคะ
ม เนออ่า
แต่อย่างอื่นยังไม่มา
ได้ได้
แต่สงสัยชอบทานกล้วยนะคะ
อ่า
แต่
เนี่ย
กล้วยมันก็อร่อยดี
อ้าว
ลูกอม
พิเศษจากโยมจรัญ อ่า
เอาครับนี่ไปลองดูนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ ผ่ากินอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว
ครับผมผมผมฝานเป็นชิ้นบางๆใส่น้ำ
อาจารย์แตะนิดนึงไหมคะ
ได้ได้อ่าได้ได้
ร้อน ครับ
อ่า
เหมือนคล้ายๆกับมะนาว
หรือว่าเราจิ้มเกลือแค่
กัปปิยังกโลหิ
อ่าครับครับ ลอง
ทำให้สมควร
กติยังพันเต
แต่ที่จริง
อ่าสาธุ
ถ้า มะนาวอะแช่ด้วยโซดาเย็นอ่ะ
อ้าว
จะมันป้องกัน
บาท
แล้วเขา
มะเร็งดี
ย่าม
บอกมันคุณสมบัติจะคล้ายๆมะนาว
มากเลยค่ะ
แต่ผมผมลองดูเมื่อเช้าลองลองนั่น
อื
ก็มันเปรี้ยวกว่า
ม อ๋อต้องใส่น้ำร้อนเลยเนาะ เวลา เจ็บคอมีปัญหา อืม ใช่ แล้วผลไม้นี่ มายังไงนะโยม โยมไปหามา หรือไง
โยมสั่ง ตาแดงเขาให้ไปซื้อมาค่ะ
อ๋องั้นเหรอ ก็ ยี่ห้อสาธุ <laughs> อนุโมทนาสาธุ เอาแบ่ง แบ่งยี่ห้อสาธุนะเออเมื่อกี้กับปิยะยังเนาะตัวนั้น ตอนนี้เขาว่ามันเม็ดมันปลูกขึ้นนะ โยมเอาทำกับปิยะ อันนี้ทำแล้วแต่ไอ้สองลูกเนี่ยยังไม่ได้ทำ อืม
วันนี้มีข้าวเหนียวหมูย่างด้วย
อืม
มาใส่เป็นชุดไว้เลย
เอาโยมอ้อทำกับปิยะก่อนตัวนี้
ทำยังไงคะ
เอาฝึกทำดู
อ่าได้หัดทำ
อ่าอ่า
ทำอันนั้น
ทำทำให้สมควรพอจิ้มไปบอกสมควรแล้ว
ทำมันทุกอันเลยเหรอคะ
ทั้งหมดนี่แหละ ถ้ามันอยู่ในถาดเดียวกัน
สมควรแล้ว
พอเมื่อกี้ เมื่อกี้โยมน้องนุชทำแล้วแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำเนี่ย
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
ทำเฉพาะที่ยังไม่ได้ทำ
สมควร เอาที่ยังไม่ได้ทำ
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันอยู่ในถาดเดียวกันเนี่ยทำอันใดหนึ่งก็ได้
ทำอันเดียว
ทำอันเดียวพอแล้วก็เวลาทำ
สมควรแล้วเจ้าค่ะแต่อันอื่นทำหมดแล้ว
อ่าเอาเอาตอนนี้ก็แบ่ง
ทำอันเดียวอยู่ในถาดเดียวกัน
อ๋อค่ะค่ะ
แบ่งยี่ห้อสาธุ
ยังไม่เคยทำ
แบ่งแบ่งแบ่งให้พระไง แล้วเหลือจะได้แบ่งให้โยม
เอา
อืม
อันนี้
เออ
คนละหนึ่งนะคะ
เอาคนละลูก เออ เดี๋ยวต่อไปก็ไม่ต้องกินยาแล้ว ใช้ธรรมโอสถ เนี่ยอย่างเนี้ยมีสติได้ไหม แล้วเครียดไหม มีไหมมีสติได้ไหม
มี
ไม่มีหรือไปอื่นก็
สั่นหัวอีก
อ่าหรือใจไปอื่น
มี มีแล้วไม่เครียด
อ่ามีมันถ้ามีแบบปกติธรรมดาไม่เครียดหรอกต่างกับที่มันไม่มี
ค่ะ
เนี่ยฮะ เอาเอาเอาไว้เผื่อโยมบ้าง
เดี๋ยวพระท่านจะได้ไม่เท่ากัน
อ่า นั่นน่ะมันจะเยอะไปมั้งเอาออกบ้าง
คุณอ้อถามท่านหน่อยสิท่านจะรับอะไรบ้าง
เออ เอาเอาออกบ้างก็ได้เอาไว้เดี๋ยวเผื่อโยมบ้าง
เอาเอาคนละครึ่งนะคะแค่คิดว่าควรจะให้ท่านทุกอย่าง
นั่นแหละ
ไม่ไม่ใช่ที่เราควรแต่ที่
เออ ก็อย่างโยมอ้อนอนหลับก็สบายแล้วล่ะไม่ต้องกินยา
กินค่ะ
เดี๋ยวก็ใช้กายบริหารแทน
กินยาเมื่อคืน
หรือว่ามีสติในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้แหละ เนี่ยลูกดกนะฮะ สดจากไร่ใหม่จากสวน นะฮะ เห็นใจไปอื่นไหมเวลาทำอ่ะ นะ
ก็อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ไปไหนเหรอ มารู้อาการที่ทำเลยเหรอ
อยู่อยู่ตรงที่ทำ
อื ม อ่า
เอ๊ะท่าน ของของพระอาจารย์
นี่ไงแบ่งไว้แล้วนี่ไง
อันนี้อันนี้ของพระอาจารย์
นี่ไงแบ่งไว้แล้วสองนี่นะ
ของคาวอะค่ะ
เออของหวานของคาวเดี๋ยวท่านก็เลือกเอา
อันนี้ของพระอาจารย์
เออ ได้แล้ว อืม อืม ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ นะ โยมนงนุชเป็นเจ้าภาพใช่ไหมผลไม้
โอเคค่ะ
ใช่
โมทนาครับสาธุ
ก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เจริญในกุศลธรรมนี้ยิ่งขึ้นไป อ้าวเจ้าภาพมาประเคน ไปบาตร
อ่า ลืมลืม
<laughs> อืม อ่า อ่าสาธุสาธุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
พระอาจารย์เอาอะไรให้
อย่าได้ผุดได้เกิดเลย
ผัดหน่อไม้
มันยังไม่เลือกเลยนะ
ผัดหน่อไม้เอาไหมคะ
แค่ยังไม่
หน่อไม้หน่อไม้ไม่เอา
อ๋อ
หน่อไม้แสลงทุกโรค ไม่เอา
แล้วก็ แกงจืดหมูกับหัวไชเท้า
เอาเอาได้พอได้
ไม่ใช่ว่าโยมพิจารณาแล้ว
ก็เห็นโยมหยิบหยิบอยู่แล้วก็เห็นใส่ถุงแล้วก็ไม่รู้ไปไว้ไหนแล้ว
แล้วก็อันนี้
อ่า อาหารเดียวพอ
อันเดียวพอนะคะ
นะ
แล้วก็ขนม อันนี้ไหมคะ
อืม
ต้มแดงต้มขาว
อ้าว ก็พอได้อยู่
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวเปียก
อ่าอ่า
เอาไหมคะข้าวเหนียวเปียกทานได้ไหมคะ
เอาเอา
เอาหมูย่าง
เอาหมูย่างหน่อยเอาไปเผื่อ
กับข้าวเหนียว
เออเอาลองแค่นั้นแหละ พอแล้วเยอะ เยอะเดี๋ยวก็เป็นทุกข์อีก ต้องทิ้งอะไรเงี้ยอ่าอ่าสาธุสาธุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
แต่ผลไม้ไม่ต้องทิ้งนะคะ
อ่าใช่
ถ้าทานไม่หมด
ใช่ อ่า
ทานไม่หมดท่านก็ต้องทิ้งค่ะ
เราก็เอาเยอะเอามาให้เราไง
ท่านเก็บไม่ได้
ใช่ เออ เอาผลไม้ให้ถวายท่าน คุณผล
ค่ะ
อ่า เพราะท่านชอบผลไม้
อ่า
อ๋อ
นี่
ผมเอามาแล้วอ่าตอนนี้เป็นของท่าน
อ่า
อ่าสาธุสาธุ
นี่ก็ไม่ต้องเลือกกิน
อ่าไม่ต้องเลือกแล้วนอกจากมันเหลือ เหลือก็
เราเอาข้าวเหนียวแล้วชอบทานข้าวเหนียว
อื ม เอาโยมจรัญมา
โยมจรัญ
สนใจตรงไหนผลไม้โยมจรัญต้องผลไม้
คุณจรัญ คุณจรัญจะเอา
อ่า แล้วอย่าลืม อย่าลืมไปดู
เดี๋ยวอันนี้แบ่งเป็นสอง
หัวปีนะหัวปีที่มันยาวๆอ่ะ แล้วไม้ตะขออยู่ท่าข้างห้องเบอร์สี่นั่นแหละ
อ๋อครับ
อย่างเงี้ย เอาไว้ยาวก็ไม่ได้ประโยชน์เออ ลอง โยมจรัญลองไปดูมะละกอตรงนี้ที่ว่ามันสุกหรือยัง
อ๋อครับ
เห็นหรือยังไปดูยังไปดู
ยังครับยังครับ
นกเอาไปกินแล้วมั้งป่านนี้ ลองไปดูนะ นะ ลองไปดูลองไปดู
นี่ค่ะผลไม้
พี่เต้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องเผื่อเลย
อ๋อค่ะ แบ่งๆกัน อ่าอันนี้คุณจรัญเอาไปหรือยัง
ทำมาแล้วมาสองผลครับ
อืม
อ๋ออีกสิคะ
อ้าวทำไมเอาน้อยจัง
อ่า
ส้มด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อวานให้ไปแล้วค่ะ
อ่า
ส้ม นะไปสิ
ได้ได้ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ่า
แล้วตรงนี้คือมะละกอ
แล้ว แล้วตรงนี้กล้วยกับอะไรนะเรียกชื่อไม่ถูกเลยของโยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ เรียกชื่อไม่ถูก
ส้ม
คล้ายๆมะนาวไหม
ส้มกับ แอลมอนอะไร
แล้ว
แลมอน
โยมไหมรู้ไหมจะต้องทำไง
ก็
เขาบอกให้
มันเหมือนมะนาวอะค่ะ
ทำเหมือน
ไม่ใช่มะนาวเขาบอกให้ฝานฝานแล้วใส่กับน้ำร้อน
มันก็คือมะนาวชนิดหนึ่ง
เลมอน
เหรอ
ค่ะ
อ๋อแต่ลูกทำไมมันยาวจัง
เป็นพันธุ์พันธุ์ของมันนะ
อ๋อพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
พันธุ์ฝรั่งนะคะฝรั่งเรียกเลมอน
เหรอ
คล้ายๆกับเลมอนนะ
อ๋อ อ่าเอาเอาปิ่นโตมาแล้ว
หรืออาจจะเป็นเลมอนชนิดหนึ่ง
อ่า สาธุ อืม สาธุสาธุ อ่า อ่า
นั่นค่ะแต่มันหนักหน่อย
แล้วต้องมือหนักเหรอคะ
มันหนัก
อืม
อ๋อมันหนักโอเค
มันต้องใช้แรงหน่อย
ใช้แรงแล้วเวลาเปิดต้องเปิดให้สุดกลัวมันหล่นมาถูกหัว
ใช่
เพราะมันเคยแก้มาแล้วครั้งหนึ่งข้างโน้นนะ
อืม
ข้างโน้นหรือข้างนี้ไม่รู้ค่ะ
อ่า เอาไม่เอาตะกร้านั่นอีก เอาคนละ
ก็เหลือหนึ่งแล้วค่ะ
คนละมือไหม อ่า
เหลือแค่ย่ามเดียว
อ่า เออเอามาด้วยลืมแล้วทีแรกเลย เอาวางแล้วก็ลืม ลืมอะไรก็ไม่ว่าอย่าลืมสติก็แล้วกัน เห็นไหม
อย่าลืมสตังค์ด้วยนะคะ
เออของโยมก็ลืมอะไรก็ไม่ว่าอย่าลืมสตังก็แล้วกัน
อย่าลืมสติต้องแล้วก็ลืม
<laughs> อ้าวกล้วยน้ำว้ามาอีกแล้ว
มีผลไม้แอนมอนตระกูลมะนาวเลย
เออ อ๋อแล้วมันลากินกินไงอ่ะ
หวาน
กินทั้งทั้ง
หวานใส่น้ำร้อน
อ๋อไม่ใช่กินทั้งเปลือกนะ
ครับ คล้ายๆมะนาวอย่างนั้นนะครับ
อ๋อใช้แทนมะนาวเขาเรียกอะไรนะ
เรียกแอนมอนใช่ไหมครับ
แอนมอนเหรอ อื
ครับ เป็น
ม
มี จะใส่บาตรครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาจากไหนอะแอนมอนอะไรเนี่ย
ซื้อซื้อมาครับ
อ๋อมันมีขายเด้อ
ครับ
เอ้ลูกมันใหญ่กว่ามะนาวอีกเนาะ
มันทานยังไงเหมือนมะนาวเหรอคะ
ครับ
คล้ายๆมะนาวรสชาติเหมือนมะนาวใช่ไหมน่าจะวิตามินซีสูงเนาะ
ครับครับ ขออนุญาต
เออ
เนี่ยมะกรูดยังไม่ได้ทานเลยยังไม่ได้เปิดตำราด้วย
วาง วางเลย อาตมาก็เดี๋ยวนะ ย่ามมันอยู่นู่นเดี๋ยว
อ๋อครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอย่ามว่างก่อนว่างยังย่าม
มากแล้วค่ะ
จะเอามาใส่ตรงนี้ อ่า อ่า
มีกล้วยมาสองหวีแล้วสุกหมดแล้ว
เอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อมา
อ๋อได้ได้
ที่นี่ก็มีเยอะอย่าง
อื
ลูกอมน้ำผึ้งมาแล้วนะคะ
ม เนออ่า
แต่อย่างอื่นยังไม่มา
ได้ได้
แต่สงสัยชอบทานกล้วยนะคะ
อ่า
แต่กล้วยมันก็อร่อยดีนะคะลูกอม
เนี่ย อ่า พิเศษจากโยมจรัญ อ่า
เอาครับนี่ไปลองดูนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ ผ่ากินอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว
ครับผมผมผมฝานเป็นชิ้นบางๆใส่น้ำ
อาจารย์แตะนิดนึงไหมคะ
ได้ได้อ่าได้ได้
ร้อน ครับ
อ่า
เหมือนคล้ายๆกับมะนาว
หรือว่าเราจิ้มเกลือ
กัปปิยังกโลหิ
อ่าครับครับ ลองดู
ทำให้สมควร
กัปปิยังพันเต
แต่ที่จริง
อ่าสาธุ
ถ้า มะนาวแช่ด้วยโซดาเย็นอ่ะ
อ้าว
จะมันป้องกัน
บา
แล้วแล้ว
มะเร็งดี
ย่าม
บอกมันคุณสมบัติคล้ายๆมะนาว
มากเลยค่ะ
แต่ผมผมลองดูเมื่อเช้าลองลองนั่น
อื
มันเปรี้ยวกว่า
ม อ๋อต้องใส่น้ำร้อนเลยเนาะ เวลา เจ็บคอมีปัญหา อืม ใช่ แล้วผลไม้นี่ มายังไงนะโยม โยมไปหามา หรือไง
โยมสั่ง ตาแดงเขาให้ไปซื้อมาค่ะ
อ๋องั้นเหรอ ก็ ยี่ห้อสาธุ <laughs> อนุโมทนาสาธุ อ้าวแบ่ง แบ่งยี่ห้อสาธุนะเออเมื่อกี้กับปิยะยังเนาะตัวนั้น ตอนนี้เขาว่ามันเม็ดมันปลูกขึ้น โยมเอาทำกัปปิยะ อันนี้ทำแล้วแต่ไอ้สองลูกเนี่ยยังไม่ได้ทำ อืม
วันนี้มีข้าวเหนียวหมูย่างด้วย
อืม
ใส่เป็นชุดไว้เลย
เอาโยมอ้อทำกัปปิยะก่อนตัวนี้
ทำยังไงคะ
อ้าวฝึกทำดู
อ่าได้หัดทำ
อ้าวอ้าว ทำทำให้สมควรพอจิ้มไปบอกสมควรแล้ว
ทำอันนั้น ทำมันทุกอันเลยเหรอคะ
ทั้งหมดนี่แหละ ถ้ามันอยู่ในถาดเดียวกัน
สมควรแล้ว
พอเมื่อกี้ เมื่อกี้โยมน้องนุชทำแล้วแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำ
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
อ่าสมควร
ทำเฉพาะที่ยังไม่ได้ทำ
อ่าเอาที่ยังไม่ได้ทำ
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันอยู่ในถาดเดียวกันเนี่ยทำอันใดหนึ่งก็ได้
ทำอันเดียว
ทำอันเดียวพอแล้วก็เวลาทำ
สมควรแล้วเจ้าค่ะแต่อันหนึ่งทำหมดแล้ว
อ่าเอาเอาตอนนี้ก็แบ่ง
ทำอันเดียวในถาดเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
แบ่งยี่ห้อสาธุ
ยังไม่เคยทำ
แบ่งแบ่งแบ่งให้พระไง แล้วเหลือจะได้แบ่งให้โยม
เอา
อืม
อันนี้
เออ
คนละหนึ่งนะคะ
เอาคนละลูก เออ เดี๋ยวต่อไปก็ไม่ต้องกินยาแล้ว ใช้ธรรมโอสถ เนี่ยอย่างเงี้ยมีสติได้ไหม แล้วเครียดไหม มีไหมมีสติได้ไหม
มี
ไม่มีหรือไปอื่นก็
สั่นหัวอีก
อ่าหรือใจไปอื่น
มี มีแล้วไม่เครียด
อ่ามีมันถ้ามีแบบปกติธรรมดาไม่เครียดหรอกต่างกับที่มันไม่มี
ค่ะ
เนี่ยฮะ เอาเอาเอาไว้เผื่อโยมบ้าง
เดี๋ยวพระท่านจะได้ไม่เท่ากัน
อ่า นั่นน่ะมันจะเยอะไปมั้งเอาออกบ้าง
คุณอ้อถามท่านหน่อยสิท่านจะรับอะไรบ้าง
เออ เอาเอาออกบ้างก็ได้เอาไว้เดี๋ยวเผื่อโยมบ้าง
เอาเอาคนละครึ่งนะคะแค่คิดว่าควรจะให้ท่านทุกอย่าง
นั่นแหละ
ไม่ไม่ใช่ที่เราควรแต่ที่
เออ ก็อย่างโยมอ้อนอนหลับก็สบายแล้วล่ะไม่ต้องกินยา
กินค่ะ
เดี๋ยวก็ใช้กายบริหารแทน
กินยาเมื่อคืน
หรือว่ามีสติในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้แหละ เนี่ย ลูกดกนะฮะ สดจากไร่ใหม่จากสวน นะฮะ เห็นใจไปอื่นไหมเวลาทำอ่ะ นะ
ก็อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ไปไหนเหรอ มารู้ว่าการที่ทำเลยเหรอ
อยู่อยู่ตรงที่ทำ
อื ม อ่า
เอ๊ะท่าน ของของพระอาจารย์
นี่ไงแบ่งไว้แล้วนี่ไง
อันนี้อันนี้ของพระอาจารย์
นี่ไงแบ่งไว้แล้วสองนี่นะ
ของคาวอะค่ะ
เออของหวานของคาวเดี๋ยวท่านก็เลือกเอา
อันนี้ของพระอาจารย์นะคะ
เออ ได้แล้ว อืม อืม ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ นะ โยมนงนุชเป็นเจ้าภาพใช่ไหมผลไม้
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่
โมทนาครับสาธุ
ก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เจริญในกุศลธรรมยิ่งขึ้นไป อ้าวเจ้าภาพมาประเคน ไปบาตร
อ่าลืมลืม
<laughs> อืม อ่า อ่าสาธุสาธุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
พระอาจารย์เอาอะไรให้คะ
อย่าได้ผุดได้เกิดเลย
ผัดหน่อไม้
เรายังไม่เลือกเลยนะ
ผัดหน่อไม้เอาไหมคะ
แค่ยังไม่เลือก
หน่อไม้หน่อไม้ไม่เอา
อ๋อ
หน่อไม้แสลงทุกโลก ไม่เอา
แล้วก็ แกงจืดหมูกับหัวไชเท้า
เอาเอาได้พอได้
ผมก็แค่ว่าผมยกพิจารณาแล้ว
ก็เห็นโยมหยิบหยิบอยู่แล้วก็เห็นใส่ถุงแล้วก็ไม่รู้ไปไว้ไหนแล้ว
แล้วก็อันนี้เอาไหม
อ่า อ่านเดียวพอ
อันเดียวพอเหรอคะ
นะ
แล้วก็ขนม อันนี้ไหมคะ
อืม
ต้มแดงต้มขาว
เอาก็พอได้อยู่
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวเปียก
อ่าอ่า
เอาไหมคะข้าวเหนียวเปียก ทานได้ไหมคะ
เอาเอา
เอาหมูย่าง
เอาหมูย่างหน่อยเอาไปเผื่อ
กับข้าวเหนียว
เออเอาลองแค่นั้นแหละ พอแล้วเยอะ เยอะเดี๋ยวก็เป็นทุกข์อีก ต้องทิ้งอะไรเงี้ยอ่าอ่าสาธุสาธุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
แต่ผลไม้ไม่ต้องทิ้งนะคะ
อ่าใช่
ถ้าทานไม่หมด
ใช่ อ่า
ตอนนี้ท่านก็ต้องทิ้งค่ะ
เราก็เอาเยอะเอามาให้เราไง
ท่านเก็บไม่ได้
ใช่ เอาผลไม้ให้ถวายท่าน คุณผล
อ่า
อ่า เพราะท่านชอบผลไม้
อ่า
อ๋อ
นี่
ผมเอามาแล้วอ่าตอนนี้เป็นของท่าน
อ่า
อ่าสาธุสาธุ
นี่ก็ไม่ต้องเลือกกินกินอะไร
อ่าไม่ต้องเลือกแล้วนอกจากมันเหลือ เหลือก็
เราเอาข้าวเหนียวแล้วชอบทานข้าวเหนียว
อื ม เอาโยมจรัญมา
โยมจรัญ
สนใจตรงไหนผลไม้โยมจรัญต้องผลไม้
คุณจรัญ คุณจรัญจะเอา
อ่า แล้วอย่าลืม อย่าลืมไปดู
เดี๋ยวอันนี้แบ่งเป็นสอง
หัวปีนะหัวปีที่มันยาวๆอ่ะ แล้วไม้ตะขออยู่ท่าข้างห้องเบอร์สี่นั่นนะ
อ๋อครับ
นี่นะ เอาไว้ยาวก็ไม่ได้ประโยชน์เออ ลอง โยมจรัญลองไปดูมะละกอตรงนี้ที่ว่ามันสุกหรือยัง
อ๋อครับ
เห็นหรือยังไปดูยังไปดู
ยังครับยังครับ
นกเอาไปกินแล้วมากกว่านี้ ลองไปดูนะ นะ ลองไปดูลองไปดู
นี่ค่ะผลไม้
หยิบเต็มเต็มที่เลยนะคะไม่ต้องเผื่ออะไร
อ๋อค่ะ แบ่งๆ
อืม
กันนะ สามอันนี้คุณชลันเอาไปหรือยัง
เอามาแล้วมาสองคน
อืม
อ๋ออีกสิคะ
อ้าวทำไมเอาน้อยจัง
อ่า
ส้มด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อวานให้ไปแล้วค่ะ
อ่า
ก็ นะไปสิ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ่า
แล้ว
อ่า
มาละกอ
แล้ว แล้วตรงนี้กล้วยกับอะไรนะเรียกชื่อไม่ถูกเนี่ยของโยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ เรียกชื่อไม่ถูก
ส้ม
คล้ายๆมะนาวไหม
ส้มกับ แอนมอนอะไร
แล้วโยมไหมรู้ไหมจะต้องทำไง
เลมอน ก็
เขาบอกให้
มันเหมือนมะนาวอะค่ะ
ทำเหมือน
ไม่ใช่มะนาวเขาบอกให้ฝานฝานแล้วใส่กับน้ำร้อน
มันก็คือมะนาวชนิดหนึ่ง
เลมอน
เหรอ
ค่ะ
อ๋อแต่ลูกทำไมมันยาวจัง
เป็นพันธุ์พันธุ์ของมันนะ
อ๋อพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
พันธุ์ฝรั่งอะค่ะฝรั่งเรียกเลมอน
เหรอ
คล้ายๆกับเลมอนนะ
อ๋อ อ่า เอาปิ่นโตมาแล้ว
หรืออาจจะเป็นเลมอนชนิดหนึ่ง
อ่า สาธุ อืม สาธุสาธุ อ่า